ต้องจับมันด่วนจีทวงหูกระต่ายคืนมาให้ได้
บัลลี่บัลลี่ บัลลี่เอามานี่นะ
หูกระต่ายของฉันเฮ้ย ผู้หมวดปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปูบ๊อบบี้กับคายขโมยหูกระต่ายมายากลใส่ในโหลทอฟฟี่แต่ตอนนี้โหลทอฟฟี่หายไปแล้ว
ใกล้ถึงคิวแสดงของเราแล้ว
จะทำยังไงดี
เข้าใจแล้วผู้หมวดปูปูจะสืบหาเดี๋ยวนี้ละปูนปูน เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะค้นหาเบาะแส มีแต่รอยเท้าบ๊อบบี้กับคายแปลว่านอกจากพวกเขาแล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้โต๊ะนี้ เอ๊ะนี่มัน
เอ๊ะ
ฮะ กองทัพมดกับเศษน้ำตาล
เป็นเศษน้ำตาลในโหลทอฟฟี่
บ๊อบบี้นายให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์มากปุนปุนพวกเราลองเดินตามกองทัพมดดูนะปุนปุน ลงต้นไม้น่าสงสัยสแกนด้วยเลนส์เอ็กซเรย์ซะหน่อย เจ้าบัลลี่ขโมยโหลทอฟฟี่ไปนี่เองต้องจับมันด่วนจีทวงหูกระต่ายคืนมาให้ได้
บัลลี่บัลลี่ บัลลี่เอามานี่นะ ในนั้นมีหูกระต่ายของโดบี้อ๋อ ไม่นะ หูกระต่ายของฉันเฮ้ย อ๋อ ไม่
ฮะ
เฮ้ยบัลลี่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนโชคดีที่ปูปูทวงคืนกลับมาจนได้
สิ่งของของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
เย้
โดบี้ฉันขอโทษนะเราไม่ควรนำหูกระต่ายของนายไปซ่อนนายยกโทษให้เราได้ไหม
ยังไงซะฉันก็ได้ของคืนแล้ว งั้นก็ยกโทษให้แล้วกัน
เยี่ยมไปเลย
สู้สู้
สู้
สู้เขาได้
เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อขจัดความเศร้าให้เธอเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักมาเที่ยวป่าแห่งความสุขของฉันเล่นสนุกให้มันจุใจ
สถานีเกล็ดความรู้เฮ้
เด็กๆพึงรู้ไว้ว่าการล้อเล่นกับเพื่อนๆนั้นบางครั้งอาจทำให้เพื่อนเดือดร้อนได้
ถูกต้อง
การล้อเล่นจนเกินพอดีทำให้เพื่อนและตัวเราเดือดร้อน เวลาเราจะล้อเล่นกับใครต้องนึกถึงใจคนอื่นด้วยนะจ๊ะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคน
บ๊ายบายจ้าทุกคนลาก่อนนะทุกคน